ทีมงานสูตรป๋าเมีย หาหนามาเนี่ย ทีมงานสูตรป๋าเมียครับ
เออ
ทีมงานสูตรป๋าเมียฮะ
เออ พูดแล้ว ฟ้าวล้าง ฟ้าวล้างนะ ฟ้าวล้างนะ
นี่จาก
แล้วก็ฝ่าน้ำแล้วก็ไปแล้วครับ ฝ่าน้ำแล้วก็ไปแล้ว ทีมงานสูตรป๋าเมียนะครับ ฝ่าน้ำแล้วก็ไปเลยนะครับ
อาจารย์โต จะเรียบ จะหนีแล้วทำไง ไปเลยแล้ว ไปเลย โอ้ล่ะ โอ้โห
อ่ะ ฟังศิลปะอีสาน เขาเอิ้นลำเต้ย
โอ้ย มาขึ้นดีนะ
เปียกนี่รอก่อนนะ เปียกนี่รอก่อนนะ
เขาเนี่ย
มาหาขึ้นนี่ครับ
เขาในบ้านนะวันนี้
แม่นี่ บั้งนี้นะครับ ครูปั๊มคนล้างนะครับ บั้งนี้ ป๊าด งามอีหลี ป๊าด มา
กำลังเนี่ยลากเขายอดครับ เตินขึ้น
เออ เตินขึ้น โอ้ย เฮ้ย อยากไปจุดในสนามแท้
เอ้ย ลำตัว
ป๊าด ลำตัวแม่มหา ป๊าด
300 ว่า 300 พี่ 300
โอ้ย บ่อยู่ละ 300 นะ
อันนี้มันเห็นนี่ มันเหลื่อมนี่นี่ แนมเบิ่งให้ดี
เดี๋ยวให้มันเบิดฟังก่อน เดี๋ยวผมเบิ่งเอง ไปเท่าไหร่แล้วครับ เวลา เดี๋ยวผมจับต่อ
บ่ได้จับ จับบ่ทันแหละ
ว่าเนี่ย ทดเวลาจาก มันนับต่อจากมหาเด้อ
60 วิ
60 วิ โอเค ผมจะบวกกับมหาตัวนี้ ผมเริ่มจับ 2 วิ
นี่ เรือ นี่ เรือมานี่
เดี๋ยวมันได้บ่เห็นควันมัน
นี่ ไปๆ ควันๆ จางๆ